เป็นแบรนด์ที่เจ้าของแบรนด์กินเองค่ะ จะมีสักกี่แบรนด์ที่เจ้าของแบรนด์ออกมาบอกว่าเราเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ พี่มีเป็นร้อยเหตุผลเลยจ้ะที่ทำไมจะต้องเลือก Holista Probiotic ข้อแรกเลยนะ โปรไบโอติกของเรามีนวัตกรรมที่ชื่อว่า Three Layer Encapsulation สามารถส่งตรงเข้าสู่ลำไส้ได้แบบเต็มประสิทธิภาพ ไม่ต้องกลัวว่าจะตุยกลางทางไม่เสียเงินฟรีแน่นอน ข้อที่ สอง เราได้รางวัลระดับโลกเลยนะจ๊ะ โปรไบโอติกของเราเนี่ยเป็น World Class Award เราได้รางวัลจากที่อังกฤษแล้วก็ที่ฝรั่งเศส การันตีเป็นในหมวด The Advanced Synbiotic ข้อที่ สาม นะจ๊ะ จุลินทรีย์ที่เราใช้โปรไบโอติกแต่ละตัวเนี่ย เราไม่ได้ดูแค่ว่าเป็นโปรไบโอติกอะไรเท่านั้น เราดูเจาะลึกไปถึงระดับ strain จ้ะ ทุกตัวพี่มีรหัสหมด อย่างตัว Bacillus coagulans เราใช้รหัส จี บี ไอ สามศูนย์หกศูนย์แปดหก ซึ่งมีนวัตกรรมที่ชื่อว่า Spore Forming Cell ตัวนี้จะทำให้เขาสามารถทนต่อความร้อนกรดในน้ำลายและกรดในกระเพาะอาหาร รวมถึงอย่างตัวของ Holista Gold สิบสี่ สายพันธุ์ไม่ใช่สายพันธุ์อะไรก็ได้ พี่ลงลึกถึงระดับ strain แต่ละสายพันธุ์เขามีประโยชน์ต่างกัน เราคัดเฉพาะตัวเด่นๆ ในแต่ละประโยชน์เข้ามารวมไว้ในตัว Holista Gold และไม่แค่นั้นนะจ๊ะ Holista Probiotic ของเราเนี่ยยังมีจำหน่ายอยู่ในร้านขายยาในโรงพยาบาลดังๆ เรียกได้ว่าอาจารย์หมอต่างๆ ก็ต่างไว้ใจ เลือกกินโปรไบโอติกของเรา แล้วลูกค้าเราทุกคนที่ได้กินโปรไบโอติกนะ มีmessage กลับมาเป็นข้อความเดียวกันแทบจะทุกคนเลยว่ากินแล้วเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ซองแรกๆ อย่างตัวซองเขียวของเรา Holista Plus เรื่องขับถ่ายพี่บอกเลยว่ายืนหนึ่ง กินคืนนี้พรุ่งนี้เช้ารู้เรื่องเห็นผลลัพธ์เร็วมาก อย่างตัวซองม่วงของเรา Holista Gold เรื่องของระบบย่อยนี่คือ สี่สิบห้า นาทีหลังกินเห็นผล มีใครทำได้แบบนี้บ้าง แล้วอย่างตัว Holista Gold นี่กินต่อเนื่องระดับน้ำตาลลด ระดับไขมันดีขึ้น เรื่องของอักเสบดีขึ้น ภาวะผื่นแพ้ภูมิตกลองโควิดนี่คือลูกค้ากินแล้วเห็นผลเยอะมาก ผลข้างเคียงของ Holista Gold คืออะไรรู้ไหมลูกค้าส่งข้อความมา กลับเป็นสาวอีกครั้งจ้าภาวะวัยทองก็ยังดีขึ้น คือคุณสมบัติของแต่ละสายพันธุ์นี่คาดหวังผลลัพธ์ได้แบบเน้นๆ แล้วยิ่งไปกว่านั้นเป็นแบรนด์ที่เจ้าของแบรนด์กินเองค่ะ จะมีสักกี่แบรนด์ที่เจ้าของแบรนด์ออกมาบอกว่าเราเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ที่ทำตัวโฮลิสต้าซองเขียวมาเนี่ยปีนี้เข้าปีที่ เจ็ด พี่กินเองอย่างต่อเนื่อง มีใครสามารถโชว์ผลลัพธ์เป็นตัวเลขแบบนี้ได้ นี่พี่เพิ่งวัดมาเมื่อล่าสุดจากเครื่อง InBody นะคะ วัดมวลร่างกาย ระดับไขมันทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติมากๆ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นค่ะ ตอนนี้พี่อายุ สามสิบเก้า แต่ metabolic age พี่คือระบบเผาผลาญของพี่เท่ากับเด็กอายุ ยี่สิบสี่ แปลว่าผลลัพธ์ของ Holista Probiotic อะค่ะทำงานได้อย่างแท้จริง แล้วพี่เองคือผลลัพธ์ที่การันตีไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ตัวตนพี่ที่เปลี่ยนไป เมื่อก่อนพี่สิวเต็มหลังพี่หาย เมื่อก่อนพี่ผิวหมองคล้ำพี่หาย พี่เด็กลงพี่แข็งแรงขึ้น มันไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไป แต่มันการันตีถึงระบบเผาผลาญภายในที่เด็กลง อันนี้วัดด้วยเครื่องโกหกกันไม่ได้ แล้วก็ยังมีอีกมากมายหลายเหตุผลนะคะ ทั้งเรื่องมาตรฐานการผลิตมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆ สารสกัดที่เราใส่เต็ม max ตาม งานวิจัยทุกตัวเรียกได้ว่าเราไม่เคยดีดเคม หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์อาจจะมีแบบรายชื่อสารสกัดเยอะมาก แต่แต่ละตัวเนี่ยใส่ไปแบบนิดเดียว ซึ่งไม่สามารถหวังผลลัพธ์ได้ แต่ใน Holista เราทุกสูตรคือเราใส่สารสกัดแบบเต็ม max เรียกได้ว่าทุกตัวที่ใส่พี่คาดหวังผลลัพธ์ แล้วก็เป็นสารสกัดที่นำเข้าจากทั่วทุกมุมโลก เราถึงได้รางวัลระดับ World Class นั่นเอง ดังนั้นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Holista ถึงเหนือกว่าแบรนด์อื่น ๆ แล้วถ้าหากว่าใครสนใจที่จะกินโปรไบโอติกแต่ยังไม่เคยลอง Holista นะพี่บอกเลยว่าพลาดมาก ๆ ถ้าหากว่าอยากจะลองโปรไบโอติกที่เห็นผลลัพธ์จริง ๆ สักตัวนะ แล้วไม่อยากเสียเงินฟรี เปิดใจให้ Holista รับรองคุ้มค่าต่อการลงทุนแน่นอนค่ะ